ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมพัดลมนะครับ ดูมุมรวมครับพัดลมอาจจะใช้ได้นะครับผมแต่ว่าสวิตช์นะครับใช้ได้แค่สองเบอร์นะครับผมอ่าและเบอร์ที่สามก็ไม่เปิดแล้วก็ไม่ไม่ได้ครับก็ไม่หมุนครับผมก็จะประมาณนี้ครับ พอเปิด test แล้วก็ไม่หมุนก็จะค่อยๆดับไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนะครับเราก็ต้องไขน็อตออกครับผมคลายน็อตออกให้หมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูสาเหตุที่มันเกิดนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผมอ่าอันนี้ผมก็ลอง test เกิดกดดูนะครับมันก็จะไม่ถึงครับเห็นว่าหน้าระหว่างหน้าสัมผัสนะครับจะมีช่องว่างครับผมทำให้นะครับไฟไม่ไปสัมผัสกันแล้วก็ไม่ให้มันจะไม่ติดนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องมาแกะดูนะครับว่าสาเหตุที่มันเกิดมันเกิดจากอะไรนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวที่ผมเคยโมไว้นะครับผมแก้ไว้ได้รอบมันก็ใช้ได้ระยะหนึ่งนะครับผมก็สังเกตดูครับมันจะมีพลาสติกครับละลายขึ้นไปนะครับทำให้หน้าสัมผัสไม่ไปถึงครับผมก็ซื้อสวิตช์นะครับมาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผม อ่าแล้วก็ทำการเปลี่ยนครับก่อนจะเปลี่ยนครับเราก็ถ้าเราไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสายไหนเราก็ถ่ายรูปไว้ครับเพื่อที่เราจะประกอบเข้าเป็นเหมือนเดิมนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราก็มาถอดปุ่มนะครับถอดปุ่มเดิมออกครับเพื่อที่จะเอาปุ่มนะครับไปใส่ใส่ในตัวสวิตช์ใหม่นะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้ครับก็ประกอบไปเลยครับผม อ่าเดี๋ยวพอเราประกอบเสร็จแล้วเราก็ทำการเชื่อมนะครับเชื่อมสายไฟนะครับเข้ากับตัวสวิตช์ครับผมก็โดยการบัดกรีนี่แหละครับผม เราจะบัดกรีนะครับใส่ไปเลยครับอันนี้เราต้อง ใส่สายไฟไปในตัวรูในรูครับแล้วก็บัดกรีไปแบบนี้นะครับผม ลักษณะงานก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับต่อมาครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบฝาเข้าไปนะครับเราก็จะขันเข้าไปก่อนนะครับผมแล้วเราก็ลองลองลอง test นะครับ ลอง test นะครับว่าปุ่มนะครับมันติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับผมถ้าติดเราก็ต้องขยับนะครับอ่าอันนี้เราก็ดูสายไฟรวมๆเสร็จแล้วแล้วก็มา test เปิดทีละปุ่มครับสังเกตนะครับเบอร์สามมันจะไม่เด้งครับมันจะขัดนิดนึงเราก็ต้องคลายแล้วก็ขยับเดินหน้าไปหน่อยครับมันก็จะไม่ติดอะไรแล้วนะครับอ่าประมาณนี้เลยอ่ะคลาย คลายเดินหน้าไปหน่อยนะครับ คลายเดินหน้าไปแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะครับเราก็ต้องค่อยๆทำอย่างใจเย็นๆครับผมเช็คไปเรื่อยๆครับว่ามันขัดข้องตรงไหนหรือเปล่านะครับแล้วเราค่อยแก้ไขทีเดียวอันนี้ก็ลองเปิดดูครับก็โอเคแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ เราประกอบตัวสวิตช์เข้าไปเลยครับก็ขันน็อตสี่ตัวเหมือนเดิมครับเดี๋ยวลอง test ดีๆกันครับ test บ่อยๆครับเผื่อมันจะมีอะไรผิดพลาดนะครับผมแล้วก็ค่อยๆนะประกอบแบบนี้ครับแล้วก็ขันสกรูเข้าไปสี่ตัวนะครับผม ขันยัดไปเลย
ปลาเส้น
เดี๋ยวเรามาดูครับว่าลักษณะงานหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ
มาต้มเหรอ หรืออะไร
จะเป็นยังไงนะครับผมนี่ก็ขันน็อตเข้าไปเลยครับสี่ตัวครับ
เหรอ ทำไมมันกินดีงั้นเลยเหรอ
อ่า ก็ปัญหาแต่ละอย่างครับมันก็แก้ไม่ยากครับถ้าเราเข้าใจในในตัวของมันครับผม เราก็สามารถแก้เองได้นะครับบ้านๆเลยนะครับผม แต่ว่ามันจะติดปัญหาเรื่องเครื่องมือนี่แหละครับที่
นี่จะภาพไหมนิว
ค่อนข้างจะเป็นปัญหาครับว่าเราไม่มีเครื่องมือในการทำอะไรเงี้ยครับ
ให้จะภาพไหมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามา test ครับเบอร์หนึ่งโอเค เบอร์สองโอเค แล้วก็เบอร์สามครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับพัดลมครับ เราก็แก้ไขสำเร็จแล้วนะครับผม ก็ไม่ยากครับง่ายๆครับ ซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนใหม่ครับผม ก็ประมาณนี้เลย เป็นการแชร์มาแชร์การเปลี่ยนสวิตช์โดยง่ายๆครับ ให้กับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี In Vintage ทุกคนนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ In Vintage ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้มาทำอะไรก็คอยติดตามนะครับ ว่าผมจะทำชิ้นงานอะไรต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ